วัสดีครับเพื่อนๆสวนวังจิกสวนผลไม้นะครับที่เห็นนี่คือ ฝรั่งนะครับเป็น นี่ครับ รูปทรง นะจะไม่กลมนะครับเป็นฝรั่ง พันธุ์ไข่มุกขาวนะครับพันธุ์ไข่มุก นี่ ดกครับอันนี้ผมปลูกไว้ เมื่อ น่าจะเกือบเกือบสิบปีแล้วครับต้นนี้นะสิบปีแล้วนะไปซื้อกิ่งพันธุ์มา นี่ดูครับดกครับ นี่ผมเอามาลองเอาไว้สองลูกนะครับสองลูก นี่เห็นไหมครับ สองลูกก็สวยงามนะนี่กำลังพอดีเลยถ้าก็ถ้าขายนะสามลูกโลสี่ลูกโลนี่ครับ นี่สวย นี่ลูกใหญ่ แต่ถ้าเอาไว้ลูกเดียวนะครับหมายถึงว่าถ้าเราตัดแต่ง นะนี่เป็นอย่างเงี้ยลูกครับเนี่ยออกดอกออกช่อตลอดเลย เห็นไหมครับ พอเราตัด ตัดปุ๊บ มันจะแตกยอดแตก แตกลูกออกมาเดี๋ยวก็ค่อยคัดเอา ถ้าไว้ลูกเดียวนี่ลูกประมาณหกเจ็ดขีดนะครับเกือบกิโลหรือครึ่งโลขึ้นนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยต้นใหญ่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยผมเอาไว้ต้นเท่าขาเราเนี่ยครับมีสิบกว่าปีแล้วเกือบเกือบสิบปีไม่ถึง นะอันนี้ก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ นะครับไข่มุกขาวรสชาติ นะครับเปรี้ยวหวานกรอบ นะเก็บอยู่ที่การเก็บนะครับที่การเก็บถ้าเก็บ อ่ารสชาติจะให้เปรี้ยวสำหรับสาวๆก็ รับประทานอร่อยนะครับเนี่ยดูรูปทรง ท่านลองดูใบนะครับนี่ ดูกับใบหนา นี่ครับใบหนานี่ลักษณะใบ นะ นี่ครับ รูปทรงสวยงามมาดูนะครับผมจะอันนี้ผมผ่าแล้ว มาดูนะครับว่า เป็นยังไง แกะ เออหือเนี่ยกรอบปั๊บเลย นะครับดูเนื้อ นี่ครับไข่มุกขาว ดูเนื้อครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ประมาณสามโมง นะครับ นี่มาดู ดูเนื้อครับ นี่ดูสี นะถ้าห่อนะโอ้ เป็นพันธุ์ที่ น่าปลูกไว้ครับนะทนโรค นะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยครับเนี่ยถ้าคนที่ชอบทานฝรั่งนะฟังเสียงนะผมจะทานให้ดูนะครับเนี่ย อือ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยๆอืมกำลังพอดีอร่อยครับเนี่ย ดูเนื้อ อืม อร่อยครับอร่อยอร่อยมาก อือหือ นะครับ เดี๋ยวจะเก็บใส่ตะกร้า มา ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูเนื้อ เนื้อหนาครับเนื้อหนา อืม นี่ครับไข่มุกขาวนะครับ นะรูปทรง สวยงาม เนี่ยกำลังห่อเยอะเลยครับ ห่อไว้ทานพอดี ผมปล่อยต้นมันสูงนะครับเนี่ยมาห่อบนหลังคาเลยครับเนี่ย <laughs> ห่อบนหลังคาเลยนะแล้วก็ตัดที่แรก นะ มาดูครับนี่ เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งกิ่งใหม่ นะครับ ฝากด้วยนะครับ ไข่มุกขาวนะฝรั่ง พันธุ์ไทยพันธุ์ไทยแท้นะครับไข่มุกขาว สวนวังจิกนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ ห้า สี่ สาม ห้านะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สี่ ห้า สี่ สาม ห้านะครับสวัสดีครับ